สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังลองนึกถึงมัลดีฟส์สิคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพทะเลสวยๆ ฟ้าใสๆ รีสอร์ทหรูๆ อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ใครจะคิดคะว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธมาก่อนเป็นพันๆปีเลยนะคะ เกือบ 1,500 ปีแน่
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่แบบหลายคนคาดไม่ถึงเลย
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องประวัติศาสตร์พุทธที่เหมือนจะถูกลืมไปแล้วของมัลดีฟส์คือเราก็ไปรวบรวมข้อมูลจากบทความมาคุยกัน
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะลองสำรวจดูว่า เอ๊ะ มันมีร่องรอยอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วหลักฐานต่างๆ มันบอกอะไรเรา แล้วการเปลี่ยนแปลงไปสู่อิสลามเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ น่าสนใจมากครับ
เริ่มกันเลยนะคะ คือพุทธศาสนาในมัลดีฟส์ฟังดูแบบไม่น่าเชื่อเลยเนาะคะ ตั้ง 1,500 ปี
ครับ นานมากจริง
แล้วการค้นพบครั้งแรก ๆ นี่ก็ตั้งแต่ปี พศ 2422 นู่นเลยนะคะ
ๆ ใช่
โดยชาวอังกฤษชื่อ HCP Bell
ครับ คุณเบลนี่ถือเป็นคนแรก ๆ เลยที่เจอหลักฐาน
แล้วหลักฐานที่ว่านี่มันมีอะไรชัดๆ บ้างคะ
อ๋อ ก็มีพวกบันทึกเก่าๆครับที่บอกว่ากษัตริย์สมัยก่อนนู้นเลยน่ะ ท่านนับถือพุทธศาสนา แล้วก็อุปถัมภ์ด้วยนะ แล้วก็มีการขุดค้นเจอพวกสถาปัตยกรรม โบราณสถาน โบราณวัตถุที่เป็นของพุทธเยอะเลยครับ
อืม ค่ะ
มันก็แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองมาก่อน แต่พอมาถึงช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 17-18 ศาสนาพุทธก็ค่อยๆหายไปครับ พร้อมๆกับการเข้ามาของศาสนาอิสลาม
อ๋อ คือช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันพอดี
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้นอกจากคุณเบลแล้วก็มีการสำรวจครั้งใหญ่อีกครั้งโดยทอเฮเยอร์ดาลชาวนอร์เวย์ ตอนปีพศ 2525 อันนี้น่าจะเจออะไรเยอะขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เฮเยอร์ดาวนี่เขาเจอเยอะมากอย่างพวกเนินดินโบราณ ที่จริง ๆ แล้วมันคือฐานของวัด หรือพุทธสถานเก่านั่นแหละครับ
อ๋อ ที่เป็นเนินๆอยู่นี้เหรอคะ
ครับทำจากหินปะการังซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายที่นั่น แล้วก็เจอสระน้ำโบราณที่เชื่อว่าเป็นสระศักดิ์สิทธิ์ มีบันไดลงไปด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกสถูปเจดีย์หลายองค์เลย บางองค์นี่นักโบราณคดีคาดว่าอาจจะเก่าถึงพุทธศตวรรษที่ 11 เลยด้วยซ้ำ
โห เก่ามากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็เจอพระพุทธรูปด้วย ที่สำคัญมากๆ คือเจอหีบครับ เขาเชื่อกันว่าข้างในเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ฮะ เจอถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าศาสนาพุทธนี้ต้องเคยเป็นศูนย์กลางจริง ๆ ที่นั่น
ใช่ครับ หลักฐานมันค่อนข้างชี้ไปทางนั้นเลย
พอเห็นหลักฐานทางโบราณคดีเยอะขนาดนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเปลี่ยนไปนับถืออิสลามกันหมดทั้งเกาะได้ มีเรื่องเล่าอะไรเบื้องหลังไหมคะ
อืม มีตำนานที่น่าสนใจมากครับ เรื่องนี้มีบันทึกไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติมัลดีฟส์เลยนะ เขาเล่าว่าสมัยก่อนมีปีศาจทะเลชื่อรานนามาอารี
ปีศาจทะเล
ครับ ปีศาจเนี่ยจะขึ้นมาจากทะเลทุกเดือนเลย แล้วชาวบ้านต้องส่งผู้หญิงพรหมจรรย์ไปเป็นเครื่องสังเวยที่วิหารริมทะเล ไม่งั้นจะเกิดภัยพิบัติขึ้น
โห ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
ครับ แล้วเรื่องก็มีอยู่ว่ามีนักการศาสนาอิสลามคนหนึ่ง ชื่อยูซุฟซัมซูดินอัลเทอร์เบเรซีเดินทางมาถึงพอดี เขาก็เลยอาสาปลอมตัวเป็นหญิงสาวเข้าไปรอในวิหารนั้น แล้วแทนที่จะกลัว เขากลับใช้เวลาทั้งคืนสวดคัมภีร์อัลกุรอาน
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ปรากฏว่าพอรุ่งเช้า ปีศาจทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ เขารอดชีวิตมาได้
อัศจรรย์มากค่ะ
ครับ ทีนี้ยูซุฟก็เลยไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายที่นับถือพุทธอยู่ น่าจะประมาณพศ 1700
ค่ะ
เขาก็ไปทูลว่าเนี่ย พลังของอัลกุรอานมันยิ่งใหญ่มาก ปกป้องคุ้มครองจากปีศาจได้ แล้วก็โน้มน้าวให้กษัตริย์เปลี่ยนมานับถืออิสลาม
แล้วกษัตริย์ก็ทรงเชื่อเหรอคะ
ครับ ตำนานว่าไว้อย่างนั้นนะ กษัตริย์ทรงเชื่อแล้วก็เลยประกาศให้ประชาชนทุกคนเปลี่ยนศาสนาตามหมดเลย
เป็นตำนานการเปลี่ยนศาสนาที่ มีเรื่องราวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตำนานแบบนี้มันก็อาจจะสะท้อนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจ หรือสังคมครั้งใหญ่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์อย่างเดียว
แต่พอมองย้อนกลับไปมันก็นำไปสู่เรื่องน่าเศร้าเหมือนกันนะคะ พอศาสนาเปลี่ยนประวัติศาสตร์เก่าก็อาจจะถูกมองว่าไม่สำคัญ หรือ ไม่ต้องการแล้ว
ใช่ครับ อันนี้น่าเสียใจมาก โดยเฉพาะพอหลังการสำรวจของเฮเยอร์ดาวที่ทำให้คนรู้เรื่องแหล่งโบราณสถานมากขึ้น
ค่ะ
ก็มีกลุ่มคนท้องถิ่นบางกลุ่มที่เป็นพวกหัวรุนแรงหน่อยนะครับ เขาแอบเข้าไปทำลายโบราณสถาน ขุดทำลายโบราณวัตถุไปเยอะเลย เพราะมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอื่น
ทำลายเลยเหรอคะ
ครับ แล้วที่หนักที่สุดคือเหตุการณ์ปีพศ 2555 มีกลุ่มคนบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่เมืองมาเลเลย แล้วก็ทุบทำลายพวกประติมากรรมทางพุทธศาสนา
โหยในพิพิธภัณฑ์เลย
ใช่ครับ ซึ่งของพวกนั้นส่วนใหญ่ทำจากหินปะการัง หินปูน มันเปราะมาก พอโดนทุบก็เสียหายหนักเลยครับ ยากมากๆที่จะซ่อมให้เหมือนเดิม
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆค่ะ แล้วปัจจุบันล่ะคะ สถานการณ์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ยังมีผลอยู่ไหม
มีผลชัดเจนเลยครับ คือตอนนี้ตามรัฐธรรมนูญของมัลดีฟส์เนี่ย เขากำหนดเลยว่าพลเมืองทุกคนต้องเป็นมุสลิมเท่านั้น
จริงเหรอคะ
ครับ ถ้าใครเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นนี่ อาจจะโดนถอนสัญชาติได้เลยนะ
แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ยังมีความพยายามที่จะศึกษาแล้วก็อนุรักษ์ประวัติศาสตร์ส่วนนี้ไว้อยู่นะครับ ตอนนี้มีโครงการชื่อ Maldives Heritage Survey ที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดกับมหาวิทยาลัยเกียวโต เขาร่วมมือกันอยู่ เพื่อสำรวจแล้วก็พยายามฟื้นฟูแหล่งโบราณคดีพวกนี้
อ๋อ ก็ยังดีนะคะที่มีความพยายามอยู่
ครับ แต่ก็คงเป็นงานที่ท้าทายพอสมควรเลย
สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นภาพสวรรค์บนดินของมัลดีฟเนี่ย จริง ๆ เบื้องหลังมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะเลยนะคะ มีทั้งประวัติศาสตร์ศาสนาที่เก่าแก่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็เรื่องน่าเศร้าของการสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมไป
ใช่เลยครับ คือมันน่าสนใจตรงที่เราเห็นทั้งความพยายามจะลบประวัติศาสตร์หน้านี้ทิ้งไป แต่ในขณะเดียวกัน ปัจจุบันก็มีความพยายามจะรื้อฟื้นจะอนุรักษ์มันไว้เหมือนกัน
ค่ะ
มันสะท้อนว่าสังคมแต่ละที่ก็มีวิธีจัดการกับอดีตหรืออัตลักษณ์ที่มันอาจจะดูขัดแย้งกันในตัวเอง แตกต่างกันไปนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมันผูกอยู่กับของหรือสถานที่ที่จับต้องได้แบบนี้
อืม จริงค่ะ
ก็คงได้แต่หวังว่าการทำงานเพื่ออนุรักษ์ในตอนนี้ จะช่วยปกป้องมรดกเหล่านี้ไว้ได้ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้จากอดีตจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำลายซ้ำรอยเดิม มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะว่า สังคมเราเองเนี่ยเลือกที่จะจำหรือจะลืมอดีตส่วนไหนไปบ้าง แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น